หรอเหรอ
ถ่ายเมื่อไหร่ ถ่ายเมื่อไหร่
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างหลังจากไปละลายพฤติกรรมกันมาแล้ว จากวันที่เรา
ก็
fitting วันนั้นแล้วมาวันนี้เป็นไงบ้าง
เรียกได้ว่ารู้จักกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ ไว้ใจในการทำงานไว้ใจปะ ไว้ใจใช่ไหม
ต่ออะ แบบหลังจากไปละลายพฤติกรรมมาก็คือแบบพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นตอนแรกอะที่ต่อเจอพี่ฟลุ๊คใช่ไหมต่อเกรงมากเลยครับเกรงแบบ
เกรงเกรง ไม่รู้เกรงอะไรครับ
ไม่ไม่คุยกันเลยอะด้วยความที่เราก็รู้จักพี่ฟลุ๊คมาอยู่แล้วพี่ฟลุ๊คเขาก็มีผลงานใช่ไหมครับแล้วอะต่อเป็นแฟนคลับของพี่ฟลุ๊คด้วย
อุ้ยขอบคุณครับ
ต่อติดตามพี่ฟลุ๊คมาตลอดยิ่งแบบ ผู้จัดการเอ้พี่เทนโทรมาว่าให้ต่อได้เป็นรับบทเป็นตาวนะ
อืม
ต่อแบบเอาคู่กับใครครับคู่กับฟลุ๊คฟลุ๊คไหนฟลุ๊คพงศกรแบบฮะ เราแบบติดตามเขามาจาก My Life
โอ้ยขอบคุณครับ
แบบหลังจากนั้นก็แบบตื่นเต้นไปกันใหญ่แต่ว่าพออยู่ด้วยกันละลายพฤติกรรมกันก็พี่ฟลุ๊คน่ารักครับเป็นความสุขของผมได้ทุกครั้งเวลาทำงานครับ
อย่าง
เขินไหมตั้งแต่วินาทีแรกเจอแล้วแบบเขินไหมนอกจากตื่นเต้นแล้วแบบ
อืม วินาทีแรกที่เจอเก่งเ
เก่งนอกจาก
เกรง
ก่งแบบนั่งแบบเก่งเลย
เก่งแล้วเขินไหมแบบเห็นแล้วหล่อไหมแบบว่า
อ่ะจริงๆเราเก่งอะไรเขา
เออใช่ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับคุณเก่งอะไรผมครับ
เออ
ก็พี่ฟลุ๊คเขา ผมมาเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วไง
อ๋อ
ใช่ผมติดตาม ไอ จี เขาอย่างเงี้ยดู My Life แล้วแบบไปเจอตัวจริงก็แบบหืมคนนี้หรอ
ครับ เหมือนเหมือนในซีรีส์
เหมือนเลยเหมือนรูป
อ๋อโอเค
เหมือน
เหมือนรูปไหน
โอเค
ในเหมือนใน
รูปไหนอะ
โอเค
สิ่งที่เหมือนในสิ่ง
นี่เหมือนรูปนี้
เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนในสิ่งที่เราติดตามหรือเปล่า
เหมือนเหมือน
ใช่เหมือนค่ะเหมือนเหมือนเหมือน
ความรู้สึก เราชื่นชอบอะไรในตัวพี่เขาก่อนที่จะมาเจอ
พี่ฟลุ๊คใช่ไหมครับเมื่อก่อนพี่ฟลุ๊คจะเป็นอีกลุคนึงใช่ไหมแล้วเขาจะเป็นคนผมสั้นคือน่ารักมากลุคนั้นแต่ว่า
ใช่ครับผมสั้นผมสั้น เอาแล้วลูกนี้ลูกนี้
ลุคนี้ก็หล่อแต่ว่ากลับมาเจอกันใน
โอ้
part ทำงานที่เป็น part นี้แบบ พี่ฟลุ๊คเปลี่ยนไปเยอะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ดูโตเป็นหนุ่มมากขึ้น
ไปเยอะนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะกลายเป็นคนดูดีมากขึ้นผมยาวใช่
ผมยาวไงผมยาวขึ้นเยอะอะไรอย่างนี้
แล้ววันที่ต้องมาเจอพี่เขาวันแรกเราทำตัวยังไงหรือว่าใครเริ่มใครคุยก่อน
ผมใช่ไหม
ไม่ผมเป็นคนคุยก่อนครับเพราะว่าน้องต่อเนี่ยเขาเกรงแล้วเราก็คือแบบเราต้องทำงานร่วมกันเราต้องแบบ
อ้าวเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ละลายพฤติกรรม
เป็นคู่รักกันนะในเรื่องอะคือคูณกับตาวเป็นคู่รักกันครับเราเราก็เลยต้องไปทำความรู้จักกับน้องเขาอะไรเงี้ยเราก็ไปคุยพยายามชวนน้องเขาคุยอะไรเงี้ยครับให้น้องเขารู้สึกไว้ใจเรา
ใช่แล้ว
เออ
ไว้ใจยังครับ
ไว้ใจครับ
ไว้ใจแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆจริงๆเรารู้ไหมว่าเขาเก่งเรา
รู้ปะ
นั่นน่ะสิผมก็ไม่รู้ว่าเขาเก่งอะไร
ก็บอกว่าเป็นแฟนคลับไงตั้งแต่แรก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วต้องพอพอมาพอมาร่วมงานกันมันต้องคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
มันต้องคุยกันยังไงบ้างพอพอต้องมาเป็น buddy กัน
คุยกันยังไงก็คุยกันปกติเลยครับแบบเวลาเจอกันก็ พยายามนั่งข้างกันอยู่ด้วยกันให้ให้มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเราเป็น partner กันเงี้ยครับ
ใช่น้องต่อเขาก็จะมาถามครับเวลามีตรงไหนที่เขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็ถ้าฟลุกช่วยอธิบายได้เนี่ยฟลุกก็จะบอกเขาไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบ คูณกับตาวเนี่ยในเรื่องเนี่ยคือจะเข้าคู่เข้าซีนด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
เกือบทุกฉากเนาะ
ใช่
อย่างพอไปละลายพฤติกรรมกันที่ทะเลใช่ไหม
มีตลอด
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างมันได้รู้จักกันมากขึ้นไหม
โอ้โฮ รู้จักกันมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ต่อกับพี่ฟลุ๊คนะ ทุก ๆคนเลยที่แบบมันแบบ
อืมทุกๆคนครับใช่
อย่างที่บอกว่าเหมือนเราไปละลายพฤติกรรมกัน ก็จะเห็นมุมที่เขาคอย take care เรา เราคอยพูดคุยกับเขาเหมือนร้อนไหม ต่อเหนื่อยไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คุยกัน นอนตรงไหน อะไรอย่างเงี้ย ก็จะคุยกัน ใช่
อืมพี่พี่ฟุกพี่ฟุกเริ่มเก่งแล้วพี่ฟุกเริ่มตื่นแล้ว
ไม่ใช่
พี่เก่งแล้ว
ผมมันเข้าตา
อ๋อลมลม
<chuckles>
ปอยไปแล้วจ้าปอยปิว
ปอยปลิว
ขอขออนุญาตสลับครับผม
อ่ะพี่ฟุกเป็นไงบ้างเราด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่มาก่อนเราถ่ายทอดประสบการณ์น้องหรือให้คำแนะนำยังไง
เฮ้ย ก็เราก็สอนเขาในสิ่งที่ดีๆครับเราก็แนะนำเขาอะไร
สิ่งที่ดี
สิ่งที่ดีๆ
ที่ดีๆเราก็แนะนำครับผมการทำงานอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็การที่ได้ไป outing ด้วยกันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยพอมันเข้าใจกันแล้วเนี่ยว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรเนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยมันไปได้ราบรื่นสะดวกครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้
อีกอย่าง
NC ก็เยอะเหมือนกันนะครับใช่บอกไว้ก่อนเลยครับว่า
เยอะเยอะ เยอะครับ
เอ็นซีเยอะใช่ใช่
เอ็นซีเยอะ
หุ่นยังไงบ้างกับ เอ็น ซี
อะไรนะครับ
อืม
หุ่นหุ่นนะฟิตไว้ยังไง
โอ้ยผมพร้อมอยู่แล้วครับผม
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ
เลย
<laughs>
ไม่มีใครยอมใคร
ไม่อย่างอย่างเอ็น
ไม่มี
ไม่ยอมไม่ยอม
ซีอย่างเอ็น ซี ที่บอกเยอะมันต้องเตรียมตัวมากแค่ไหนเพราะว่ามันจะต้องเข้าพาเข้านางกันมากขึ้น
อืม
อืม
มันทำใจหรือว่าต้องยังไง
ไม่ได้ทำใจเนาะ เพราะว่าเราเรารู้อยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
เรามาทำตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าตาวเขาเป็นคนยังไง อะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่าเหมือนมาแรก ๆ ก็มันตื่นเต้นเหมือนกันนะ รู้ว่าจะมีฉาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็อย่างที่บอกว่ามันใหม่ แต่ด้วยความที่ อ่า มีเวิร์กช็อป มีเรียนการแสดงใช่ไหมครับ ต่อก็ได้เรียนรู้ว่าตาวเนี่ยเขาเป็นคนยังไง เหมือนเราสวมบทบาทเข้าไปในตาวแล้ว เราทำความต้องการตามที่ตาวเขาอยากทำ ใช่ พอ แต่ต่อมองว่า เอ็น ซี เรื่องนี้เป็นอะไรที่สุดๆมากเลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะ เอ็น ซี เอ็น ซีเอ็น
เอ็น ซี ครับผม
ซี เอ็น ซี เอ็น ซี แต่ละฉากก็คือเราจะต้องมีอารมณ์แบกความรู้สึกของแต่ละตอนมา ตอนนี้อารมณ์ประมาณนี้ ตอนนี้อารมณ์ประมาณนี้ คือมันเป็น เอ็น ซี ที่เล่าความรู้สึกของแต่ละฉากได้เป็นอย่างดี แล้วมันเป็นความสวยงามของการสื่ออารมณ์ด้วยครับ
อืมพออ่านบทแล้วมันหนักใจไหมมันหนักใจไหมมันรู้สึกว่าต้องต้องยังไง
โห <chuckles>
ต้องยังไงต่อเรา
สำหรับ
พออ่านเสร็จแล้วมีภาพในหัวขึ้นมาเลยไหมปุ๊ก
อ่าผมผมก่อนแล้วกันของผมก็ค่อนข้างหนักใจพอสมควรครับเพราะผมเชื่อว่าแฟนคลับนิยายศพกระซิบเนี่ยมีเยอะแยะมากมายอยู่แล้วแล้วเขาพอเขารู้ว่าเป็นซีรีส์เนี่ยเขาต้องแบบคาดหวังว่าจะออกมาเป็นยังไงอะไรครับซึ่งผมที่ได้รับบทบาทเป็นคูณเนี่ยค่อนข้างกังวลเหมือนกันครับกลัวว่าเราจะถ่ายทอดคูณออกมาได้ไม่ตรงตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ยแต่พอได้ปรึกษากับพี่พเดชกับพี่คึกแล้วเนี่ยมันทำให้เราสบายใจขึ้นครับเพราะว่าเขาก็แนะนำแนวทางที่ตัวละครควรจะเป็นอะไรครับหน้าที่ของเราคือทำการบ้านแล้วก็เต็มที่กับมัน
อย่างนั้นวันนี้คือเราเป็นคูณได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้โฮ
คูณเขามีจุดเด่นอะไร
ผมยาวครับ
ผมยาว <chuckles> เป็นครูแล้วผมยาวนะครับ
และ character อื่นอะ
character อื่นคูณก็จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นจิตเวชแล้วก็มีความซับซ้อนทางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แต่โชคยังดีของคูณครับที่ยังมีตาวคอยอยู่ข้างเป็นคนที่คอย
ดึงสติ
ดึงสติคูณใช่ครับเวลาที่เขาแบบเกิดอาการทางจิตอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ายืนยันว่าคูณรวย
อะไรนะ
คูณเป็นคนรวยในเรื่อง
ใช่ครับเป็นคนรวย
รวยปะ
แม้จะใส่ขาสั้นก็ตาม
อ่าสายขาสั้นก็รวยได้ครับผม
อ่า
เออ
มันอยู่ที่เงินในบัญชี
โอ้โห มีเท่าไหร่เราอะ
แล้วยังต่อเตรียมใจแค่ไหน NC ที่จะ มันเป็นเรื่องแรกของเราด้วยและ NC ค่อนข้างหนักหน่วงด้วย
ผมหนักใจมากๆเลยครับ หลังจากที่เริ่มอ่านบท มันเป็นการตัวละครที่เล่าเรื่อง ทุกปมเกิดขึ้นจากตาว ตาวเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ อยู่กับใครก็จะทำให้หลงรักได้ง่ายๆ พูดคุยเก่ง มีเสน่ห์ไหม
มีครับ
เออเออ
<laughs> ครับ ก็แต่ว่าด้วยความที่ตาวเขาก็มีเบื้องหลังก็คือเขาเป็นเด็กกำพร้า ใช่ ที่บ้านเขายากจน เขาจะต้องทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ หลุดพ้นจากตรงนั้น โดยมีคูณเนี่ย เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ใช่ แต่ว่าต้องลองไปดูกันว่าตาวเขาจะใช้เสน่ห์เนี่ยพิชิตหนุ่มๆ แอบบอกว่าแต่ละคนยังไง เออ ยากนะครับ ยากพอสมควรเพราะว่าไกล ไกลจากตัวเราถึงแม้ว่า มันจะมีสิ่งที่ใกล้เคียงก็คือการที่เป็นคนพูด พูดเก่ง ใช่ เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย แต่ด้วยความที่ต้องมาเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกยังไงอ่ะพี่ฟลุ๊คที่
ต้องโปรยเสน่ห์อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เป็นคน
บริหารเสน่ห์
บริหารเสน่ห์เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
โปรยเสน่ห์พอได้ครับแต่ว่า
โปรยเสน่ห์พอได้ปะ
เข้ากับ เข้าหาคนคนอื่นอยากที่จะแบบเข้ามาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม ใช่ แต่มันมีมากกว่านี้ไง เราต้องแบบ
อันนี้เราต้องเก็บไว้
เก็บไว้ ใช่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เป็นเรื่องที่แบบว่ามีการพิสูจน์เคมีใหม่กันเกิดขึ้นด้วยกับเรื่องนี้
อะไรนะครับ
พิสูจน์เคมีใหม่
เคมีใหม่
คิดว่าเข้ากัน
อืม
อื ม
ก็ตอนแรกก็เราก็ยังเกรงๆกันอยู่นะครับแต่พอได้ไปทำความรู้จักแล้วก็เวิร์กช็อปด้วยกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเราสบายใจที่จะฟลุ๊คสบายใจที่จะทำงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกสนุกในการทำงาน
เพราะ ใช่ เพราะว่าต่ออ่ะ ด้วยความที่บอกอย่างบอกว่าต่อเป็นคนพูดเยอะใช่ไหม พี่บุ๊คเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดเงียบๆ
ใช่ครับ
จะแบบพี่บุ๊คจะใช้แบบสีหน้าแววตาหรือว่าพูดคุยบ้าง ถ้าสมมุติว่าเรา พี่บุ๊คพูดเก่งต่อพูดเก่งแล้วมาเจอกันไปน่าจะ
ก็จะไม่มีใครหยุดพูดครับผม
<laughs> น่าจะเป็นความลงตัวที่แตกต่าง
ใช่ความลงตัวที่แตกต่าง
ใช่
แต่มันก็มีดราม่าเพราะว่าเหมือนแบบผมก็เคยมีคู่มาแล้วก่อนหน้านี้เขาก็แบบว่าก็เหมือนแบบเฮ้ยนี่มันจะใช่ไหมเหมือนเขาก็กำลังจิ้นจิ้นกับคู่เดิม
ครับ อืมใช่ก็ก็อยากให้ติดตามครับผมเพราะว่าผลงานแต่ละเรื่องมันมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไงก็เรื่องนี้สำหรับเราก็ค่อนข้าง ยากครับเราก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ต่อก็คือถามว่ากดดันไหมก็ไม่เท่าไหร่ครับ ด้วยความที่ พี่ฟลุ๊คมาในลุคเนี้ย ผมอะเอาจริงๆผมดู My Life ก็จริง แต่ว่าผม ผมแบบมองภาพพี่ฟลุ๊คกลับไปเป็นแบบหนุ่มหน้าม้าน่ารักเลยใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้ผม
เฮ้ยจบเลย
ผมรู้สึกแบบพี่ฟลุ๊คเป็นหนุ่มที่แบบ มาดเซอร์สู่ผมชม
อันนี้คือชมอยู่ใช่ไหมโอเคครับโอเคครับ
ใช่ ก็เลยไม่ได้กังวลเลยครับ
ใจหายแวบ
และในใน part ของความน่ากลัวล่ะมันจะถึงขั้นไหนด้วยความที่มันเป็นมาตรคือซีรีส์วายแต่ว่ามันก็จะมีความเป็น
ใช่ครับ
Horror
เออ thriller เป็นยังไงบ้าง
อ่าครับ
แต่ในศพกระซิบเนี่ยไม่ได้มีแค่ horror อย่างเดียวนะครับคือมันเป็นเรื่องราวครบรสชาติของชีวิตคนแต่ละคนมีทั้งความสุขความรักความเศร้าอะไรเงี้ยครับส่วนที่นำเสนอในเรื่องของ horror ก็เพราะว่าตัวพระเอกหรือว่าตัวคูณเนี่ยเขามองเห็นพี่ชายหรือว่าพี่สะใภ้ของเขาที่ตายไปแล้วครับคือคอยมาตามหลอกหลอนอะไรอย่างเงี้ยครับไปถึงขั้นไหนล่ะครับไปถึงขั้นที่บางวันผมก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะแบบเครียดเครียดเหมือนกัน
อืม เครียด
ก็
นะครับเวลา
เหมือนกันนะ
คือมันติดออกไป
เวลาที่มันไปเวิร์กช็อปใช่ครับมันก็มีติดออกไปบ้างอะไรครับแล้วเราเราไม่สามารถที่จะแบบสลัดมันออกไปได้อะไรครับก็ก็ถือว่ายากพอสมควรครับหนักหน่วง
ใช่
แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะถ้าถ้าอารมณ์นั้นไม่ได้ติดเราออกมากลับบ้านไปกับเรา
เราก็ก็ไปทำไงครับตื่นมาพยายามนอนตื่นมาพรุ่งนี้ก็อาจจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วมีครูสอนการแสดงเขาบอกไหมว่ามันต้องทำยังไงให้มันสลัด
ใช่เขาก็คอยช่วยเราครับว่าแบบมันจบนะตรงนั้นก็ให้มันจบนะตรงนั้นอะไรครับเต็มที่กับการแสดงแล้วพอออกมาก็เป็นเรา
ถ้า NC มันรุนแรงแล้วแสดงว่าความน่ากลัวมันก็จะหนักเท่าโปสเตอร์นี้ด้วยปะ
หนักหนักมากๆเลยครับหนัก
หนักกว่า
อืมก็คือเตรียมใจไว้แล้ว
กว่าด้วย
ผมใช่ผมเตรียมใจไว้แล้ว
เออ
นี่ก็เตรียมตัวรับมือเหมือนกัน <chuckles>
<laughs> เราจะได้ดูเมื่อไหร่
ก็น่าจะช่วงเดือนกันยายนครับผม
ปลา
เออ
ทางช่อง Workpoint ครับ
สุดท้ายละให้ฝากฝัง
ฝาก
ให้ฝากซีรีส์เรื่องเราแล้วฝากคู่เรา
ฝากคู่เราด้วย
นะ
ได้อะ
อะไรเงี้ยมาตบกันได้เยอะ
สำ ครับสำหรับต่อนะครับต่อรู้ว่าแฟนคลับของพี่แอมภาคินัยและก็แฟนคลับของพี่ฟลุครอคอยเรื่องนี้มากๆต่อเองก็พยายามทำเต็มที่ทีมงานนักแสดงทุกคนพยายามทำการบ้านอย่างหนัก
ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า
ไม่ได้ชอบเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดใช่แล้วก็ส่วนต่อกับฟลุคก็เราพยายามทำให้เวลาอยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะมีความสุขแล้วก็เป็น partner ที่ดีต่อกันทำงานด้วยกันใช่ครับฝากด้วยนะครับซีรีส์ศพกระซิบ THEWHISPERER ครับเร็วๆนี้ครับ
พี่ฟุกฝาก
ครับของฟลุคก็อยากฝากด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวซีรีส์เนี่ยแตกต่างจากตัวนิยายพอสมควรครับผมแต่ก็ยังเคารพต้นฉบับอยู่เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยมีการเพิ่มตัวละครแล้วก็เพิ่มเรื่องราวต่างๆเพื่อให้มันมีความสนุกสนานมากขึ้นครับไม่ได้มีแต่ความเศร้าหรือว่าฆาตกรรมอย่างเดียวครับผมยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆนิยายหรือแฟนๆซีรีส์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ